ภายใต้สถานการณ์ที่มันมีความรุนแรงเกิดขึ้นเนี่ยก็มองว่าเป็นโรงเรียนสอนศาสนาที่บ่มเพาะความคิดความเชื่ออะไรบางอย่างให้กับเด็กซึ่งผมขอยืนยันว่าผิด
เขาว่าปอเนาะเป็นที่ผลิตหัวรุนแรงใช่ไหมคนอื่น ว่า pondok แบบนี้ก็ไม่ถูกเหมือนกันเพราะเรามาอยู่ pondok ประมาณสิบสองกว่าปีก็ ยังไม่เคยได้ยินบาบอสอนอะไรแบบนี้
ปอเนาะซีโปไม่มีรั้วบ่งบอกให้เห็นถึงปอเนาะซีโปไม่ใช่ของบาบอ ปอเนาะซีโปเป็นของซีโป ปอเนาะซีโปเป็นของพวกเราทุกคน บรรยากาศปอเนาะซีโปเด็งจะใช้เฮาะกีตอเป็นเป็นหัวใจในการ สร้างปอเนาะหรือการอยู่ร่วมกันกับน้องๆเด็งจะฟังมากกว่าพูดกับเด็กๆ
เฮาะกีตอจริงๆก็คืองานวิจัยเพื่อท้องถิ่นฉบับย่อ ซึ่งถูกปรับให้มันเหมาะสม ให้มันมีความกระทัดรัดเหมาะสมและชาวบ้านสามารถหยิบฉวยไปใช้ได้จริงเฮาะกีตอนี่แปลว่าของเราซึ่งมันมีนัยยะที่จะทำให้มันเกิดการสร้างเราเรียกว่าพลังร่วมนะที่จะทำอะไรได้เยอะ
งานวิจัยสกวก็ได้เปิดโอกาสให้ ทีมเฮาะกีตอเนี่ยมาทำงานวิจัยการปลูกมันสำปะหลังเกิดผลสำเร็จที่เราไม่ได้คาดหวังมากมาย สิ่งสำคัญที่สุดคือทำให้ทีมวิจัยนี่เกิดหัวใจเป็นนักวิจัย ที่สามารถไปวิจัยในบ้านเขาในชุมชน รอบแรกที่พี่ถามว่า ห้าพัน บาทมันน้อยแต่ที่ไหนได้ ห้าพัน บาท ถ้าเราสามารถเอาไปกินกันถึงสิบปีเนี่ยมันไม่ใช่น้อยแล้ว ซึ่งมันเป็น ห้าพัน บาทที่มีวิญญาณเหมือน ห้าแสนห้าล้านและ ห้าพัน ล้านด้วยครับ
ขอ ห้าพัน ก็พอครับ เพราะทุนเล็กๆเนี่ยมันมันยืดหยุ่นนะมันคล่องตัวแต่ว่าขอเงื่อนไขว่าผมจะให้กี่ครั้งก็ได้นะถ้าชาวบ้านกรรมการก็เห็นด้วยเวลาทำเนี่ยผมเข้าใจว่าหัวใจอันหนึ่งของการวิจัยซึ่งเรายังเน้นหนักกันน้อยคือกระบวนการเรียนรู้ เขาก็พยายามจะสอนเด็กเด็กจบออกไปแล้วอาจจะไปทำอาชีพอะไรก็ได้แต่ที่บ้านคุณแม่บ้านคุณทำตาแปรได้ไหมพอขายได้มันมันต้องมีมากกว่าหนึ่งอาชีพแน่นอนแล้วเราเราก็มีศักยภาพสูงนะฐานทรัพยากรฐานต่างๆฐานพื้นที่
ทีนี้จะไม่มีรั้วใช่ไหมเพราะนี่ว่ารั้วที่เราทำคือไม่ใช่รั้วที่ รอบๆ pondok แต่ว่า จะสร้างรั้วภายในใจเด็กๆ
ถามว่าเหนื่อยไหมถ้าเราประเมิน กับที่เราอยู่นิ่งๆมันก็เหนื่อยแต่ถ้าเราได้ทำแล้ว เกิดผลสำเร็จ เราไม่เหนื่อยหรอกครับเรามีความสุข